สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันที่สามสิงหาคมค่ะ วันนี้มาถึงตลาดก็เกือบเกือบหกโมงครึ่งเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูราคาผักเช้านี้กันเลยค่ะ เริ่มเดินจากด้านหน้าโรงแรมพันทิพย์พลาซ่าบางกะปินะคะ ริมถนน เดินย้อนไปเรื่อยๆค่ะ วันเสาร์ก็จะคนเยอะหน่อยนะคะ เห็ดภูฐานสิบห้าบาท เห็ดรวมแพ็คละยี่สิบบาท ต้นหอมวันนี้ต้นยาวๆนะคะ กิโลกรัมละสี่สิบบาท พริกแดงวันนี้เจ็ดสิบห้าบาท ถั่วฝักยาวห้าสิบบาท กะหล่ำยี่สิบห้าบาท ผักกาดลุยสี่สิบห้าบาทค่ะวันนี้ เห็ดเข็มแพ็คละสิบบาท อันนี้ทำเป็นกระจาดกระจาดละสิบบาทค่ะ จะได้ซื้อง่ายๆมะเขือพวงแปดสิบบาท มะเขือลายลูกเล็กกิโลกรัมละสี่สิบบาท มะเขือเปราะสามสิบห้า แตงกวาสามสิบ ถั่วฝักยาวหกสิบ กวางตุ้งสามสิบ มะระยี่สิบ กะหล่ำหัวใจยี่สิบบาท ผักบุ้งไทยสามกรัมยี่สิบนะคะ ผักชีอันนี้เป็นผักชีไทยค่ะเจ็ดสิบบาท ผักกาดหอมอันนี้เป็นผักกาดหอมไทยนะคะ กิโลกรัมละยี่สิบบาท ต้นหอมหกสิบบาท หน่อไม้สดกิโลกรัมละสิบแปดบาท หอมใหญ่ยี่สิบห้า หอมยำยี่สิบแปด แตงกวายี่สิบห้า มะเขือเทศท้อสีดากิโลกรัมละสามสิบห้าบาทเท่ากันค่ะ แครอทยี่สิบห้าบาท ถั่วลันเตาเจ็ดสิบ มันฝรั่งยี่สิบห้า มะระขี้นกยี่สิบ น้ำเต้ายี่สิบ ชะอมกำละสิบสามบาทค่ะ สวยๆเลยนะคะวันนี้ วันนี้วันเสาร์ด้านหน้าตลาดก็ผักก็เก็บช้านะคะ หกโมงกว่าจะเจ็ดโมงแล้วยังของยังวางอยู่เยอะเลยค่ะ คะน้ายี่สิบห้า ผักชีจีนสวยๆเลยนะคะ กิโลกรัมละหกสิบบาท มะนาวสิบใบสิบห้าบาท ใบประมาณนี้นะคะ เห็ดนางฟ้าขาวๆนี่แพ็คละสิบสอง ถ้าเป็นเห็ดภูฐานสีคล้ำๆหน่อยจะแพ็คละสิบบาท นี่แตงกลางค่ะยี่สิบบาท อันนี้ทำเป็นถุงแล้วนะคะ สามถุงห้าสิบบาท แตงร้านสิบสี่ แตงกวาเบอร์รองสิบห้าบาท มะเขือเทศท้อเบอร์รองนะคะยี่สิบห้าบาทเละๆไม่ค่อยสวยค่ะ อันนี้หน่อไม้ฝรั่งมีสามสิบห้ามีห้าสิบบาท ถั่วฝักยาวหกสิบ มะเขือเปราะก็เบอร์รองนะคะ มีตำหนิยี่สิบบาท โหระพาสามสิบบาทค่ะวันนี้ พริกแดงก้านแพงขึ้นมาค่ะ กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ท้อยี่สิบห้ากะเพราร้านนี้ยี่สิบบาท โหระพาสามสิบ มะละกอกิโลกรัมละสิบหกบาท นะคะ คนเยอะจนบางครั้งก็เข้าไปถ่ายถึงผักไม่ได้เลยค่ะ คนมุงกันอยู่ เขาต้องเรียงขึ้นไปเป็นชั้นๆนะคะ เพราะไม่ให้วางล้ำลงมาในฟุตบาทค่ะ วางได้แค่บริเวณชายๆตึกนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ เหลือพื้นที่ให้เดินเยอะมากเลยในฟุตบาท แต่ของวางได้หน่อยเดียวค่ะ มะนาวร้านนี้ก็สิบใบสิบห้ามะนาวจะไม่ค่อยนิ่มนะคะ นี่มะเขือม่วงสี่สิบบาท เชเทายี่สิบสี่ ขาวๆนั่นเชเทาจีนค่ะ ทั้งคนขายทั้งคนซื้อพลุกพล่านกัน แต่ก็มีพื้นที่ให้เดินเยอะนะคะ ม่วงน้ำไม้ดิบวันนี้สามสิบห้าบาท ในขณะที่แก้วขมิ้นกลับแพงกว่าค่ะ วันนี้กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท อันนี้หกสิบบาทนะคะ น้อยหนาเนื้อค่ะ ผักชีร้านนี้หกสิบ ผักชีลาวสามสิบห้า ตั้งโอเจ็ดสิบ ใบแมงลักกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท ร้านนี้ขายสีดาห้าสิบค่ะ ถั่วแขกห้าสิบบาท ฝักกระเจี๊ยบสามสิบบาท ผักกาดหอมจีนห้าสิบบาท ต้นหอมร้านนี้ขายแปดสิบนะคะ ร้านนี้ขายท้อสวยๆสามสิบห้าบาท สีดาก็เท่ากันค่ะ มันฝรั่งแครอทยี่สิบห้า พริกเขียวก้านห้าสิบห้า พริกแดงก้านร้านนี้ขายห้าสิบ แดงเด็ดเจ็ดสิบ กะหล่ำยี่สิบห้าบาท เป็นยังไงบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ รับชมและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้มาม่าด้วยนะคะ โดยการกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้เห็นเวลามาม่าลงคลิปต่อๆไป มาม่าจะได้มียอดผู้ติดตามขึ้นมาเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ